สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวอาศยานะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Have a News Day เวลาเพลินข่าวค่ะ ได้เวลาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ วันนี้เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ อยากจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักเปียโนสาวมากความสามารถ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสามารถในเรื่องของเปียโนของเธอน้อยลงแม้แต่น้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้แสดงความยินดีกับเธอมากๆ เพราะว่าเธอสามารถออกอัลบั้มเป็นของตัวเองได้สำเร็จแล้วนะคะ ในชื่อคำตอบในใจค่ะ เพลงของเธอจะเพราะขนาดไหนไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ฉันเคยเรียนเรื่องสีผสมกัน ขาวกับแดงขาวกับแดงรวมกันกลายเป็นสีชมพู หวานละมุนยิ้มละไม
เธอชอบสีอะไร อาจเป็นเพียงคำถามง่ายๆ หากสำหรับแป้ง อุบลวรรณ เปียแก้ว นี่เป็นคำถามที่ไม่เคยมีคำตอบมาตลอดชีวิต ความสงสัยเรื่องสีที่ไม่เคยได้สัมผัสด้วยตา ทำให้เธอหยิบมาเป็นไอเดียในเพลงไอติมสีชมพู หนึ่งในผลงานจากคำตอบในใจ อัลบั้มแรกในชีวิตของนักเปียโนวัย สามสิบสี่ ปี เพราะแม้จะมีทักษะการบรรเลงเปียโนดีกรีดุริยางคศาสตร์บัณฑิต หากการจะสื่อสารท่วงทำนองที่อยู่ภายในกลับไม่ใช่เรื่องง่าย
พอยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่า
โชคดีที่ได้ความมั่นใจจากพรายปฐมพรปฐมพร
น้องแป้งมีพลังบางอย่างที่
ศิลปินและนักแต่งเพลงรุ่นใหญ่ ซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วในปี สองพันสิบเก้า และเห็นว่าเรื่องราวของแป้งมีความน่าสนใจ จึงอาสาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ในอัลบั้มแรกของเธอ
ฉันหวานละมุนอบอุ่น
พี่พายเนี่ย ก็สอนให้ให้แป้งรู้จักการ แต่งเพลงการจินตนาการ นะคะแล้วก็ความคิดหลายๆอย่างนะคะได้ทำสิ่งที่รักร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่า มันมีมันมีทั้งความสุข ค่ะแล้วก็มิตรภาพที่ดี
ตัวน้องแป้งเขาก็มีอะไรข้างในเยอะ เราก็พยายาม จะให้เขาอะดึงดึงความสามารถตัวเองมา แต่จริงๆอะไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์ลักษณะที่แบบไปซีเรียสอะไรมากมาย ตอนนี้มันก็เลยกลายว่า เออ มันมีความสุขกว่าที่จะ ถ้าเราช่วยใครได้เราก็อยากจะช่วย นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปอยากเป็นคนดีนะ เราแค่มีความสุขที่ที่ที่เราได้ มีประโยชน์บ้าง จากที่แบบดูไร้ค่าตั้งแต่แรกๆ
กว่า สามสิบ ปีในวงการเพลง อาจไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นพรายปฐมพร ประถมพร รับบทโปรดิวเซอร์ เพราะในยุครุ่งเรือง พรายคือศิลปินผู้ผลิตผลงานเพลงซึ่งโดดเด่นทั้งเนื้อหาที่ลึกซึ้งและสไตล์การนำเสนอ หากสิ่งที่ศิลปินรุ่นใหญ่ใฝ่ฝันมากกว่าความสำเร็จ คือการได้เสียงเพลงเติมเต็ม และค้นหานิยามของความสุขในชีวิต
มนุษย์เรามีชีวิตแค่ร้อยปีเราควรจะมีความสุขในการใช้ชีวิต อย่างพี่อะโชคดีที่พี่เลือกที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรเลือกที่จะแบบ ร้องเพลงแบบ ที่ตัวเองเป็นตัวเองทั้งที่ไม่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่รู้ว่าเราได้ปลดปล่อยบางอย่างออกไปแล้ว แล้วมันก็นำสิ่งใหม่ๆเข้ามากระทบเราโดยที่โดยเฉพาะแฟนเพลงกลุ่มเล็กๆของเราเนี่ยกลับหยิบยื่นน้ำใจหยิบยื่นความเมตตาให้เรา เนี่ยมันก็งอกงามขึ้นมาวันนี้ผมอายุหกสิบแล้วมันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วใช่ป่ะแต่ว่าน้องแป้งอาจจะเพิ่งแค่นี้เขาอาจจะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งซึ่งมัน มันดังได้อะมันสามารถเป็นระดับโลกได้คือดังในที่นี้หมายถึงว่าประสบความสำเร็จด้านการขายนะแต่หมายถึงว่า เหมือนเพลงที่แบบมันเป็นเพลงที่เพราะอ่ะคนฟังแล้วก็ต้องรู้สึกเออมันเพราะเพลงนี้เพราะ
ก่อนท้องฟ้า จะสดใส
จากบทเพลงที่เคยเล่นเพื่อเยียวยาตัวเอง นำไปสู่ความสุขในชีวิต และการหยิบยื่นความหวังให้กับศิลปินรุ่นต่อไป ซึ่งศิลปินร็อกรุ่นใหญ่มองว่าความสำเร็จของคำตอบในใจ อัลบั้มชุดแรกของแป้งอุบลวรรณ อาจไม่ใช่ชื่อเสียงหรือยอดขาย หากสำเร็จตั้งแต่วันที่ตัดสินใจลงมือทำตามความฝัน ในวันที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
จะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา
เรื่องราวของคุณแป้งนะคะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจจริงๆเนี่ยไม่น่ามีอะไรที่เกินความตั้งใจของเราไปได้ใช่ไหมล่ะคะเหมือนอย่างคุณแป้งที่เล่นเปียโนด้วยใจรักจนได้กลายเป็นศิลปินเต็มตัวที่ได้รับการสนับสนุนจากโปรดิวเซอร์มากความสามารถจนวันนี้เธอมีเพลงมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วยังไงฝากคุณผู้ชมไปให้กำลังใจเธอกันได้นะคะจะได้มีกำลังใจแล้วก็สร้างสรรค์เพลงต่อไปเพลงใหม่ๆมาให้ฟังกันเรื่อยๆค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่สองต่อเลยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับขนมขบเคี้ยวที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาค่ะนั่นก็คือทองม้วนแต่คราวนี้เป็นทองม้วนนมแพะนะคะซึ่งทองม้วนนมแพะนี้ค่ะเป็นไอเดียที่เกิดจากการแปรรูปนมแพะซึ่งเป็นสินค้าท้องถิ่นนะคะของชุมชนมุสลิมย่านทุ่งครุกรุงเทพนี่เองล่ะค่ะว่าแต่ทองม้วนนมแพะจะน่ารับประทานขนาดไหนไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันค่ะ
ทำความสะอาดคอก ให้อาหารและรีดนมแพะ ทั้งหมดนี้เป็นกิจวัตรประจำวันทุกเช้าของเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในชุมชนดารุอิบาดะมานานกว่า สาม ช่วงอายุคนแล้วค่ะ แม้เดิมเขตทุ่งครุแขวงบางมดจะมีชื่อเสียงจากการปลูกส้ม หากเพราะสภาพน้ำทะเลหนุนที่ชาวบ้านต้องเจอมาตลอด สามสิบ ปี ทำให้เหลือเพียงพืชที่ชอบน้ำกร่อยอย่างมะพร้าวน้ำหอม และการเลี้ยงสัตว์เท่านั้นค่ะที่ยังไปต่อได้ เป็นที่มาของนมแพะทุ่งครุ ผลิตภัณฑ์สร้างชื่อที่เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวมุสลิมผู้เลี้ยงแพะ
นมแพะเนี่ยจะอยู่กับวิถีความเป็นอยู่ของคนมุสลิม ก็คือเขาจะต้องเลี้ยงแพะคู่คู่มาในการดำเนินชีวิตมาตลอด ตั้งแต่ทำนาทำสวนอะไรมา เพราะว่าเขาต้องใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม เด็กเกิดใหม่ก็คือ ต้อง มีแพะหนึ่งตัวสำหรับผู้หญิงสองตัวสำหรับผู้ชาย นะครับ เพื่อเป็นอาหารแจกเป็นทาน รับขวัญเด็กเกิดใหม่
แม้นมแพะจะเป็นผลิตภัณฑ์สร้างชื่อ หากสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสู้ดีในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคานมแพะสดจากฟาร์มลดต่ำลง จนเกิดไอเดียแปรรูปทองม้วนนมแพะที่เปลี่ยนส่วนผสมจากกะทิมาเป็นนมแพะผสมแป้ง ไข่ไก่ น้ำตาล และงาดำ เพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในชุมชนดารุอิบาดะสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง
แล้วเราไม่ได้กดราคากับเกษตรกร เพราะเรารู้ว่าเราทำอ่ะจุดเป้าหมายเราเพื่อส่งเสริมเกษตรกร เพราะฉะนั้นเราไม่ไปกดเกษตรกร เกษตรกรก็ ตรงถึงเราเลย จ่ายเงินจากกลุ่มไปถึงเกษตรกร ก็ภูมิใจภูมิใจมากที่ว่าเออเราทำตรงนี้เพื่อส่วนรวมแล้วเออในหลายๆภาคส่วน มองเห็นและผลักดันแล้วก็ทีมงานแบบว่า คือทุกอย่างมันดีได้ด้วย อย่างผู้สูงอายุ อย่างเงี้ยถ้าเรามีทำทองม้วน เรามีทำผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ย เราก็ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะ จะจะเข้ามาทำได้ เยาวชนที่ปิด เทอมก็สามารถที่จะมารับจ็อบกับเราได้
กว่า หก ปีที่ทองม้วนนมแพะกลายเป็นอีกหนึ่งของดีคู่ชุมชนดารุอิบาดะ สร้างรายได้เข้ากระเป๋าเกษตรกรโดยตรง และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างความภาคภูมิใจจากการต่อยอดภูมิปัญญาการเลี้ยงแพะที่สืบทอดในครอบครัวมุสลิมทุ่งครุ โดยชาวบ้านยังหวังว่าหากในอนาคตมีหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้น ก็น่าจะมีหนทางต่อยอดผลผลิตเกษตรที่มีได้อีกอย่างยั่งยืน
ต้องลองนะคะสำหรับทองม้วนนมแพะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นขนมที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย เพราะว่านมแพะเนี่ยเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย มีกรดไขมันดีแล้วก็มีวิตามินต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ ในอนาคตนะคะก็หวังว่าจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมแพะของชาวบ้านออกมาอีกเยอะๆเลย รวมถึงขนมทองม้วนนมแพะทุ่งครุเนี่ยเห็นบอกว่ามีหลายรสให้เลือกด้วยสายหวานต้องลองเลยล่ะค่ะ หมดเวลาเช่นเคยสำหรับ Have a News Day เวลาเพลินข่าว อย่าลืมติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี Facebook และ YouTube ด้วยนะที่ slash ALTV สี่ ไลน์ แอดของเราค่ะที่ แอท เอ แอล ที วี สี่ และอีเมล have a news day at a l t v dot t v ค่ะ หมดเวลาแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ